สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับนะครับผมตอนเช้ากะ มาล้างไก่หมักก่อนครับผม อันนี้ไก่ ของเบทาโกแล้วพี่น้อง มาเป็นแพ็คละโลครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดก่อนครับผม นี่นะครับไก่ มาส่งมื้อเช้านี่ครับ ผมก็สิหมักก่อนครับผม หมักทิ้งไว้สองชั่วโมงนะครับ ล้างทำความสะอาดผมสิหมักทีละยี่สิบโลเลยพี่น้อง ถุงนี้ เดี๋ยวเบิ่งเนื้อ สันในไก่ครับเห็นบ่ มื้อนี้มาชิ้นงามครับผม เห็นบ่ เราบ่ต้องมาหั่นเองนะครับมันมาเป็นเขาหั่นมาให้แล้วครับผม เนื้องามๆเลยครับผม ชิ้นกำลังดีเลยกำลังสวย ล้างแล้วก็หมักครับก่อนเอาไปทอดครับผม เนื้องามๆเลยครับผมเห็นบ่ครับ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับบัดนี้เราก็สิมาหมักไก่เนาะครับผม วิธีหมักไก่ก็ง่ายง่ายมากๆเลยนะครับผมอันนี้ผมหมักไก่ยี่สิบกิโลนะครับผมล้างทำความสะอาดแล้วนะครับผม อ่าผงหมักไก่นายหัวสามร้อยกรัมหมักไก่ได้สิบกิโลครับผมก็สิเทผงนี่ครับลงไปสองซองเลยครับผม นี่นะครับเพื่อความรวดเร็วสะดวกรวดเร็วนะครับผมหมักทีละยี่สิบกิโลนะครับผม ผมก็จะใส่น้ำไปอีกนะครับน้ำอ่า พันหกร้อยมิลลิลิตรนะครับผมนะครับหรือว่าขวดใหญ่ ขวด ขวดใหญ่หนึ่งครับอีกน้อยหนึ่งครับผมขวดน้ำนะครับผม ว่าเข้าใจง่ายๆเนาะครับเนาะ หลังจากที่ผมผสมน้ำแล้วนะครับผมอ่าอาจจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเด้อผสมน้ำขวดใหญ่ขวดหนึ่งแหละครับผมกับน้อยหนึ่งครับผมนะครับก็คนให้ผงหมักละลายกับน้ำครับผม แบบนี้ครับละลายแล้วก็ราดลงไปเลยครับผมอ่า เดี๋ยวผงหมักมันก็สิซึมเข้าน้ำเนื้อน้ำหนังไก่เองนะครับผมนะครับ เอาวันนี้เราก็ คนนะครับผม คนให้เข้ากันนะครับ หมักทิ้งไว้แบบนี้ทิ้งไว้สองชั่วโมงครับผม ก็สามารถเอามาทอดได้เลยครับนะครับผงหมักไก่สูตรนายหัวเป็นสูตรเข้มข้นนะครับผม นี่เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ เครื่องเทศก็สิเข้าเนื้อเข้าหนังนะครับผม อ่านำไปทอด ที่ทอดขายทอดกินกะ สองชั่วโมงครับผมสองชั่วโมงขึ้นไปนะครับผม โอเคนะครับวิธีหมักไก่กับประมาณนี้ครับผมง่ายๆนะครับผม ประเดี๋ยวเขาก็สิเอาใส่ถุงนะครับผมเก็บใส่ถุงมัดไว้นะครับผมเอาไปใส่ถังน้ำแข็งไว้นะครับผม ก่อนเขาสิเอามาทอดนะครับผม แค่นี้เองพี่น้องหมักไก่นะครับหมักง่ายง่ายมากๆนะครับผมใส่เวลาบ่โดนครับผม